คลิปแรนดอมนะคะ ดวงโดยรวมนะ ดวงโดยรวมของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ เพราะว่าหนึ่งคนเนี่ยมีดาวประจำตัวที่รวมเป็นหนึ่งตัวตนเนี่ยตั้ง10กว่าดวง ดาววันนี้ดูดาวประจำตัวเป็นดาวอังคารคนเป็นวัน เพราะฉะนั้นจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ใช้วิจารณญาณหรือจักรยานในการรับฟังนะคะอ่ะคนวันอังคารรายประจำเดือนกันยาเป็นยังไงบ้าง มีเงินมีทองนะคนวันอังคาร แล้วก็จะมีโอกาสเข้ามาด้วยค่ะ โอกาสดีๆเข้ามา แต่ว่ามันก็มีทั้งดีไม่ดีนะ สมมุติคุณอยากจะไปก่อร่างสร้างตัว จะทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ คือแนวโน้มที่จะประสบผลสำเร็จมี แนวโน้มที่คุณจะได้จากแบบผลผลิตที่คุณคาดหวังไว้มีสำเร็จ แนวโน้มดีมาก แต่จะดีมากดีน้อยขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่คุณเลือกทำเหมือนกันนะ ไพ่บอกอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ ความสำเร็จทำงานร่วมกับคนในบ้าน คนรัก คู่รัก ไปได้โดยดีมากๆเลยเห็นไหม คนในบ้านคู่รักคู่รักหรือการเจรจาติดต่อกับใครนะคะ คนเกิดวันอังคารช่วงนี้จะดี เพราะฉะนั้นถามว่าเวลาอยู่ในบ้านหรือการติดต่อกับใครก็ขอให้อลุ่มอล่วยช่วยเหลือกันพูดจาอะไรก็ ให้เป็นคำพูดดีๆคำพูดที่เน้นไปทางส่งเสริมนะคะ ให้ความรักและเมตตาไม่ว่าจะเป็นคนรักคู่รัก หรือคู่สัญญาคนที่ไปเจรจานะช่วงแรกๆที่คุณคุยกันมันอาจจะแบบมีการอึดอัดไม่สบายใจ ก็ ให้พยายามทำอย่างที่บอกนะ แล้วมันจะดีขึ้นนะคะ อีกทั้งช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องสายตาสุขภาพนะคะ หรือการปวดท้องไม่สบายนะ หรือบางทีก็อาจจะอึดอัดนะ อะไรบ้างในเรื่องของแบบการทำ ในการทำงานก็ขอให้ระมัดระวังแล้วกัน อาจจะมีคนเก่าๆ คนในชีวิตเก่าๆ หรือได้นึกถึงการช่วยเหลือใครก็ตามที่มารักและเอ็นดูเราเป็นคนเก่าๆที่เราเคยแบบไปติดต่อจะกลับมาช่วยเหลือนะคะ ถ้าหากว่ามีเรื่องอึดอัดอันใดก็ตาม อุปสรรคถามว่ามีไหมมี มันจะต้องมีการแข่งขัน มีการวางแผน มีการสู้ คุณจะสำเร็จได้ คุณต้องผ่านมันไปด้วยการช่วยเหลือจากคนอย่างที่บอก ไม่ง่าย แต่สำเร็จได้นะคะ คนวันอังคารยินดีด้วยค่ะ